จุดเริ่มต้นในปี 1983 ก้าวเข้าสู่ทศวรรษที่ 50 ด้วยประสบการณ์จัดทัวร์มากกว่า 40 ปี Weekend Tour บริการจัดทัวร์ทั่วโลก และเส้นทางที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคือเส้นทางทัวร์จีน เรียกได้ว่าเป็นทัวร์จีนยุคบุกเบิก เส้นทางแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร แทบจะทุกเมืองของประเทศจีนเลยก็ว่าได้ เราสามารถจัดเส้นทางอื่นๆทั่วโลกได้ทุกทวีป ทั้งเอเชีย ตะวันออกกลาง ยุโรป และอเมริกา การันตีผลงานทัวร์มากมายจากหลากหลายองค์กรชั้นนำ ทั้งภาครัฐ และเอกชนทั่วประเทศไทย และยังมีบริการจองตั๋วเครื่องบินทุกสายการบินชั้นนำทั่วโลก เพราะเราคือตัวแทน BSP Agent บริการอย่างมืออาชีพ โรงแรมที่พักจัดให้ เรารู้ดีว่าโรงแรมไหนเหมาะสมกับกลุ่มลูกค้า Weekend Tour เน้นโรงแรมที่พักระดับ 4-5 ดาว อาหารจัดเต็ม ทานไม่อั้นทุกมื้อ สั่งเพิ่มได้ตลอด ไร้ความกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย หัวหน้าทัวร์และไกด์ท้องถิ่นคอยให้บริการให้ความรู้ ให้ความสนุกสนานเป็นกันเอง
ผู้ที่ดูแลทั้งหมด9ประตูผู้ชายคนนั้นชื่อหยวนซื่อไข่
และหัวใจสำคัญที่สุดคือ ผู้อุปการะคุณที่น่ารักทุกท่านที่ยังคงให้ความไว้วางใจ Weekend Tour เสมอมา ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Weekend Tour ก่อตั้งโดยคุณสมชายชมลกา
สำหรับที่การทำธุรกิจ40กว่าปี 42 ปีที่จะก้าวสู่ 42 ปีเนี่ย ผมก็อายุก็มากขึ้นนะฮะ ในการที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในการใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆหรือว่าใช้ AI ต่างๆเนี่ยก็จะฝากถึง เพื่อนร่วมงาน ของ Weekend Tour ทุกคนนะต้องพัฒนาตัวเองนะ เพราะว่าอย่านิ่งอยู่กับที่เพราะว่าธุรกิจมันเปลี่ยน แต่ถ้าเราไม่ตามเทคโนโลยีไม่ทันนะการทำการตลาดก็จะด้อยลงก็ไม่สามารถที่จะ แข่งขัน ในอนาคตได้นะฮะ
Weekend Tour ผ่านช่วงวิกฤตต่างๆมากมาย ที่ทำให้ธุรกิจนำเที่ยวอยู่ในจุดที่ต้องล้มลุกคลุกคลาน จนกระทั่งกลับมายืนอยู่ในลำดับต้นๆของธุรกิจนำเที่ยว และคร่ำหวอดอยู่ในแวดวงโทรทัศน์และโซเชียลมีเดียทั้งในประเทศไทยและประเทศจีน
现代的泰国旅行社和我们泰国人都知道了。
นับเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่และยังคงดำเนินกิจการต่อไปภายใต้การพัฒนาธุรกิจอย่างยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่น การันตีด้วยถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรนับไม่ถ้วน ด้วยทีมงานคุณภาพทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ ถ่ายทอดประสบการณ์การท่องเที่ยวโดยตรง เรียกได้ว่า Weekend Tour คือบริษัททัวร์ที่ชำนาญเรื่องทัวร์อย่างแท้จริง
Weekend Tour สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสนใจเดินทางไปเที่ยวที่ไหนดีคะ ขอบคุณที่ใช้บริการ Weekend Tour นะคะ ไว้เจอกันที่สนามบินนะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปส่งด้านหน้าค่ะ
เราใส่ใจทุกขั้นตอนการทำงาน และรักษามาตรฐานการบริการอย่างดีเยี่ยม แต่เต็มอิ่มไปด้วยความสนุกครบรส ประสบการณ์อันล้ำค่าที่มีทั้งความสุขและความทรงจำ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววีคเอนท์ ทัวร์
วีคเอนทัวร์สร้างสรรค์วิมานให้เป็นจริง
วีคเอนท์ทัวร์สร้างสรรค์วิมานให้เป็นจริง